แม่บอกว่าเจ็ดองศาไม่เนี่ยเจดมันหนาวมากก็จะทำอะไรจะไปอีกไมหรือยังไงไม่ไม่ออกไปละครันอะไรมันคืออะไรกางเกงนี่หรอซื้อแต่สเกิร์ตนะเดี๋ยวนี้นะมาดูหน่อย It just it's skirt. จะไปตัดจะเพิ่งตัดนะเดี๋ยวมันโดนกระโปรงอย่างนี้เอามือฉีกออกจะวิ่งขึ้นไปไหนกินข้าวฉ <good> ีกออกแรงๆ <laughs> เอาฟันกัดเอา <laughs> cut You can ่คัดอีด้าบจะหยุดเด เปิดดูสิมันเป็นยังไงจะใส่เป็นเหรอไม่เห็นไม่เคยเห็นใส่เลยใส่อะไรเนี่ยรองใส่หรือเปล่าทำไมมันเหมือนมันใหญ่ใหญ่ใส่ดูสิเออใส่อะไรซื้อใส่ว่าซส่ได้บ้างใส่เอ็นใส่แอลโอ ก็สิบลอนดยี่ตัวละสูงมันถูกทางหรือเปล่าลูกก็เหรอเออค่อยยืดชั่วหน่อยแม่ไม่อยากให้ใส่กระโปรงด้วยไะโอ้คือสั้นเห้อรูดซิปตัวซิเออนั่นก่อนลูกเออตัวนั้นก่อนเอาใส่ข้างบนก่อนวค่อยลูดซิป ใส่กับอะไรอ่ะเออทำไมไม่เป็นสีอย่างงี้ล่ะกี่บาทลูกซื้อมาจากไหนซือังบใช่นะเจแนปนเกาห จะเป็นสันคนสูงในใส่ี้กระสันบนน่ะสูยอืมทำอะไรแกงอะไรการเสียงนัาไปถึงข้างบนนึกว่าแฮปเอิร์ดควิกเอิร์ดควิกเหรอ do swim, like. like hmm. me? all right. like put your hands there again, up here. Anyone to see? Okay.